ครับผมรบกวนพี่พูดถึงในเรื่องของการทำแคนตัสตรงนี้หน่อยครับว่าในแต่ละวันเราทำอะไรบ้างครับ
ในแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง หมายถึงตั้งแต่เริ่มปลูก
ใช่ครับ
พี่ก็จะปลูกเลยนะคะ จะมีการผสมพันธุ์แบบขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดกับแกะหน่อ ตัวนี้จะเป็นไม้ตัดยอดลง ตัวนี้จะแกะหน่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ กว่าจะได้ดอกขนาดนี้ หลายปีค่ะกว่าจะได้ฟอร์มนี้แต่ละกระถาง
ครับผม แล้วมันมีเทคนิคแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เทคนิคแตกต่าง มันก็ไม่ถือว่ามีเทคนิคแตกต่างนะคะ เพียงแค่การให้น้ำเราต้องรู้การให้น้ำของเขา ถ้าให้น้ำถูก ช่วงระยะเวลา ต้นไม้เราโอกาสที่มันจะตายน้อยมาก ใช่ค่ะ เทคนิคอยู่การรดน้ำค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขยายพันธุ์นะครับ
ขยายพันธุ์ถ้าเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นไม้หน่อเนาะ อันนี้เป็นไม้หน่อพร้อมจะขยายพันธุ์พี่ก็จะดึงออกมา ดึงเลยไหม พี่ก็จะดึงออกมาเนาะพี่จะคว่ำกระถางเลยนะแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ตัดราก กรรไกรไม่มี พี่ก็จะตัดราก แล้วก็วางเอาไว้ประมาณสัก5 วันแล้วค่อยปลูก
ทำไมต้องตัดรากครับ
เพื่อเขาจะเป็น มีรากเดินใหม่ที่โตขึ้นไวกว่าเก่า ถ้าเราเอาไปวางไว้เลย ถ้ารากเขาหักโอกาสที่เขาจะตายมันมีเยอะ มันจะเปื่อยค่ะ
แล้วในช่วงที่เราไปลงดินตอนแรกใหม่ๆเนี่ย การดูแลมันต้องดูแลยังไงบ้าง
การดูแลก็รดน้ำปกติค่ะ ครั้งแรกจะยังไม่ทันรดเปียก แค่รดน้ำธรรมดาโชยๆให้หินกับดินเขามันเหมือนกับซึมๆน้ำนิดนึง ค่ะ หลังจากนั้นประมาณสัก7 วัน มันก็ไม่ตายตัวนะคะเนาะ7 หรือ 8 วัน เราก็ค่อยรดน้ำปกติ คราวนี้ก็เราให้แห้งแล้วค่อยรดอีก ใช่ค่ะ
แล้วต้องใช้เวลานานขนาดไหนครับในการเพาะตัวเนี้ย
มัน เพาะเมล็ดหรือเพาะหน่อ ถ้าเพาะเมล็ดนี่เป็นปีเลยค่ะ เป็นปีกว่าจะได้ฟอร์มนี้ค่ะ ตัวนี้คือไม้เมล็ดทั้งหมด นานมากกว่าจะได้ไม้เมล็ดฟอร์มนี้ค่ะ เป็นปีเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าสนใจนี่ถ้าอยากสั่งโทรสั่งได้ไหมครับ หรือว่ายังไง
โทรสั่งได้ค่ะ สั่งทางออนไลน์ก็ได้ โทรสั่งก็จะมีเบอร์โทรให้
ครับ แจ้งเบอร์โทรได้เลยครับ
ของพี่นะคะ
ใช่
096 761 4094 ค่ะ
ครับผม
พี่ก็มีเพจนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ งานมันเยอะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเข้าไปดูเพจชื่ออะไรครับ
เพจ วัฒนีแคคตัสและไม้มงคลค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดูได้
เข้ามาดูได้ค่ะ
แล้วก็สั่งได้
ก็จะเป็นไม้บ้านๆนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วรายได้ของเราจากการทำแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้ ถ้าถามช่วงนี้ก็ถือว่ารายได้ พอได้อยู่ค่ะ
ต่างจากช่วงของโควิดเยอะไหมครับ
อุ้ยช่วงโควิดดีกว่านี้เยอะค่ะ ช่วงโควิดนี้ ถือว่าเป็นราคาช่วงที่ ไม้มาแบบแรงมากค่ะ ราคาดีมาก แต่ช่วงนี้ก็ราคาเขาลงแล้วค่ะ
คือช่วงโควิดนี่คนที่ไอ้นี่เขาซื้อในช่วงโควิดไปเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ซื้อไปเลี้ยงแล้วก็ไปขายออนไลน์แล้วก็ไปขายหน้าร้านค่ะ จะเยอะมาก มันสู้ไม่ได้ค่ะช่วงโควิดมันอะไรก็ มันเป็นเหมือนขาขึ้นของต้นไม้ ใช่ค่ะแต่ช่วงนี้ก็เงียบนิดนึงแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่ค่ะ
แล้ว ช่วงนี้นี่คือคนซื้อนิยมพันธุ์อะไรบ้างครับ
ช่วงนี้เขาจะนิยมไม้ลำค่ะเพราะว่าจะไปจัดสวนถาด ไม้ลำกับพวกตัวนี้ค่ะ ยิมโนมพวกนี้ค่ะจะเน้นสีนิดนึงแล้วก็ไม้ลำเอาไปจัดสวนถาดตัวนี้ค่ะ มันจะมีอีกหลายตัวนะคะกระบองทองตัวนี้ ตัวนั้นก็ขายดีค่ะตัวนั้นขายดีมาก ขายดีทุกสายพันธุ์แต่ช่วงนี้มันจะเน้นเป็นพิเศษคือเลมอนเมมแม่เท่าแล้วก็กระบองทองกระบองเงินพวกนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ดีนะคะนี่ แต่
แล้วราคาที่เราขายอะครับ
ราคาคือขายราคาส่งตามสวนเลยค่ะ เริ่มต้นจาก10 บาทถ้าเป็นกระบองทองตัวนี้จะ10 บาทค่ะอยู่ตรงนั้น แต่10 บาทคือเฉพาะ ที่มีจัดเทศกาลนะคะหลังจากจะหยุดจัดเทศกาลก็จะเป็นแค่12 บาทค่ะ
อ๋อถ้าคือหยุดเทศกาล
ก็จะเป็นราคาปกติ
ถึงวันที่ 8นี่ก็คือเพิ่มเป็น12 บาท
ค่ะก็เป็นราคาปกติแต่ช่วงนี้เป็น เราเอาออกมาสมนาคุณลูกค้าค่ะ ไม่มีจ้ะ
แล้วสูงสุดเราขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> สูงสุดต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่อวันถ้าเป็นช่วงโควิดหรือเอาช่วงนี้ดีคะเอาช่วงนี้เนาะ
เอาช่วงโควิดก่อนก็ได้ครับ
ช่วงโควิดได้หลายพันค่ะ
นะคะ
ช่วงโควิดได้หลายพัน
อ่า
แต่ช่วงนี้
เปิดสวนไม้ดอก
ถ้ามีลูกค้ามามันก็จะได้เหมือนกันค่ะ
ของเราวันนี้
อ๋อแต่ว่าคือมันไม่เสมอ
มันไม่เสมอค่ะบางวันก็ไม่ได้นะคะ
และแคคตัส
ใช่ค่ะบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยแต่บางวันก็ไม่ได้
ปีที่แล้วนะคะเราทำแบบก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราก็ได้รับการตอบรับ
<laughs>